อหอยห้อยจ้ะ
และในคลิปนี้คือสรุป Fall Season ในปีแรก จะเป็นยังไงไปดู
ผักฤดูที่แล้วนี่ไปเกือบหมดฮะเหลือแต่ข้าวโพดครับ เลยต้องเคลียร์ออกครับ เตรียมแปลงปลูกครับ เดินมาเจออีเวนต์แอบบี้พอดีฮะ
อีเวนต์ <laughs> เล่นเกม เป็นไงล่ะน้อง We did it
ขอบคุณมากจ้า ซื้อเม็ดผักครับ
โอเคเอาเฮ้ย โอเค
ปลูกสิฮะ หลังจากนั้นก็เริ่มเคลียร์ฟาร์มครับ
อยู่ข้างคุณ
วันที่2ยังเคลียร์อยู่ครับ
ผีวันนี้ละไป
เข้าเมืองมาเจอกระดาน quest ใหม่พอดีฮะ นี่เขาให้ครับ เคลียร์กันต่อ
ว่าเราเคลียร์ พอได้ก็เคลียร์ครับ ทุกช่องทางเลยยังไม่ออก
วันที่3ครับ เก็บข้าวโพดครับ เคลียร์กันต่อฮะ
สี่
ปลูกต้นไม้ครับ วางตอเพาะเห็ดฮะ
เอ้ยทำไมมัน
มาตกปลาทำ bundle ครับ
ปึ๊บ ปลาผีผมไม่ได้ตกแต่ค่า25เฮ้ย เอ้าได้เฉย โตไป
วันที่4 มาทะเลทรายครับ จับปลาตัวสุดท้ายของ bundle ครับ
โอเค นี่ Goldfish sandfish และ wood skip โอเค
หลังจากนี้มันไม่ใช่บ้านเราอีกแล้ว
แป
แวะมาเปิดกล่องสุ่มครับ
เฮ้อ Treasure Chest
จับปลาในตำนานประจำฤดูครับ
เฮ้ย นี่แหละครับ Angler ขนาดแค่กะว่ามาชิมลางนะเนี่ย เรียบร้อยได้แล้วครับ Angler Fish Legend ดีอยู่นะ
วันที่5ครับ
อ๋อ ต้องไปซื้อตู้
ตื่นมาตัดไม้ฮะ ซื้อสูตร Fish Smoker ครับ
จัดไปไล่
จากก็ตกปลายาวๆฮะ
โอเค ครบ
เอาปลามาลมควันครับ
1 Smoke fish eggplant โตแล้วฮะ
วันที่6เก็บมะเขือม่วงฮะ
ออกมาปั๊บ
เดินมาเจออีเวนต์ร่อนแร่ครับผม
ใช้เงิน10,000นะ
อัพเล้าไก่ครับ ตกปลาต่อ
รอก่อน
เอามาลมควันฮะ
ไอพวกนี้โต
วันที่7มาซื้อสูตร Dehydrator ครับ
หรือ dehydrator recipe
ตกปลาอีกละ
โอ้โหหรือยังไงโอ้โห
วันที่8เอาไข่ไดโนเสาร์มาฟักครับ แล้วก็เก็บตะกร้าเบอร์รี่ไปให้ลีนัสครับผม ไปทะเลทรายครับลงถ้ำ
ฟาร์มตังแป๊บนึงฮะ ดีเกินว่ะ ลงไปต่อ
วันที่9แวะมาทำ bundle ครับ
อันนี้ โอเค
รับ quest สลามลุงฮะ
ให้เห็นหน่อยว่ามันมีเยอะ เฮ้ย
Oh yeah.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว โอ้โห Price ticket
เก็บตั๋วครับ
ด้วยเหรอครับ
เปิดกล่องสุ่มฮะ
โอเค ผงเห็ด
แวะมาหามานีครับ
ต้องใช้นะซื้อเป็ดดีไหมเอา
ซื้อเป็ดฮะ ปลูกผักเพิ่มครับ แอบมาตกลาวาอิลฮะ
โอเค
มาตามล่าของหายากครับ
เศษอ่ะ อันนี้เหรอ
ทำ bundle ต่อ
อ้าวยังไม่ครบเหรอวะไม่ใช่แคนเบอรี่เหรอ ฟักทองโอเคมาร์ค
แวะมาฟาร์มมอนครับ
จัด ดีกว่า
เจ้าแฟรี่ตัวน้อย อย่างนี้แล้วก็เติบโต เก็บเมล็ด red cabbage เปิดต่อ เดินมาเจอแอบบี้เล่นดนตรีครับ
แน่นอนอยู่แล้วฮะ
อัพเล้าไก่
คิวเลยจ้า โอ้2 เม็ดโอ้โหดวงดี
ได้เวลาเทศกาลครับ
ไป stardewvalley Fair ฮึบเต็มหลอดเต็มหลอด <laughs> อ๋อ now that I like see แทงกรีน เฮ้ย3รอบยังเอ้ยยังเขียวอยู่อ่ะ โอ้โหลองอยู่นะลงเยอะ โอ้โห เฮ้ยผมว่าเฮ้ยโอ้ยังเขียวอยู่ได้ <laughs> ผมก็ลุ้นเฮ้ยยังเขียวอยู่อ่ะ2 2ฮึบส้มมาทีก็เจ๊งเลยอ่ะ หมดตัวเลยเนี่ย
ええええ。
เฮ้ยส้มว่ะ โอ้ เนี่ยเขาบอกแล้วอ่ะถูกหวยแล้วใช้เงินไม่เป็นก็อย่างเงี้ย224โอ้โหนี่แหละ drop สิครับ Star Rice เป็น rare coal เนี่ยที่2อ่ะ <laughs>
มาติดเอายางต้นไม้ครับ ฟาร์มมอนต่อ เก็บดอกทานตะวันครับ แวะมาหามานีครับ
ซื้อกระต่าย กินลุง
เปิดกันต่อ
โอ้โห
เดินมาเจออีเวนต์แอบบี้และพ่อของเขาครับ แวะมาตกปลาครับ ซื้อหนังสือครับ
Way of the Wind ไปก็ได้อะ
ทำบ่อปลาครับ
รู้เลยจ้า2ห่าง2พอ
เก็บ hardwood ฮะ
3,000 แล้วแพงจริงครับ
ทีนี้ก็ฟาร์มกันต่อครับ
แผนไว้ผมโอ้โหออกดีกว่าว่าไม่ไหวสู้ กะว่าไลฟ์หนึ่ง
โยน legend ลงบ่อครับ
ปึ๊บ
ทำแหวนใหม่ฮะ
เยี่ยม 10% เลยนะไม่ธรรมดา แล้วอ่ะ
เก็บไข่ปลาไปหมักครับ มาเอาของครับ เจอตั๋ว เก็บของหายากครับ
ได้แล้ว
เข้าเทศกาลครับ
Golden Pumpkin ฮะ
เก็บแคนเบอรี่ครับ
ล็อตสุดท้าย
หาพ่อมดฮะ
ได้แล้ว
มาเอาดาบแมวเหมียวฮะ
แตะไปแล้วนี่ไง นี่
สร้างคอกวัวครับ
นะ มาตรงนี้เลยอ่ะยังไง
เก็บของไปขายครับ และหมดฤดู